จากความสำเร็จที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรน้ำ ร่วมกับภาคประชาชน ฟื้นฟูพรุบางกล่ำในอดีต ส่งผลให้ปัจจุบันประชาชนในพื้นที่ยังคงร่วมกันอนุรักษ์แม่น้ำคูคลอง
ทางทรัพยากรน้ำภาค8นะครับก็ได้มาสำรวจบอกแนวทางวิธีการแก้ไขปัญหาที่ถาวรให้กับชุมชน ชุมชนก็เห็นด้วยเป็นโครงการที่ทำให้คนบางกล่ำมีความสุขกับโครงการนี้
คลองบางกล่ำนะครับเป็นคลองวิถีธรรมชาติ ก็ทำให้พี่น้องชาวบางกล่ำเรารักและหวงแหนคลองบางกล่ำมาก ขยะเข้าบ้านปั๊บก็มีการคัดแยกเศษอาหารก็ทำเป็นน้ำหมักปลูกต้นไม้ซึ่งก็จะมีพี่น้องประชาชนจิตอาสาช่วยกันดูแลหวงแหนแม่น้ำลำคลองบางกล่ำ
โดยเฉพาะคลองบางกล่ำที่ในปัจจุบันมีความใสสะอาด จนได้รับการคัดเลือกให้เป็นคลองต้นแบบประจำจังหวัด และต่อยอดสู่ตลาดน้ำเพื่อการท่องเที่ยว สุดท้ายคลองแห่งนี้ยังคงเป็นรากฐานเหนียวแน่น เชื่อมคนในพื้นที่ผ่านประเพณีสายน้ำสร้างจิตสำนึกสู่คนรุ่นหลัง
ถ้าว่าไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูมันก็ พึ่งแต่ชุมชนทรัพยากรน้ำเข้ามาก็ให้ความสำคัญให้ความรู้ชาวบ้านชุมชนเนี่ยก็มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการค้าขายเรือก็มีนำเที่ยวและก็ในตลาดเนี่ยชุมชนก็ได้ ขายสินค้าจากชุมชนนะครับก็มีรายได้เพิ่มก็ขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำครับ
เราต้องไปด้วยกัน เราจะต้องมาบริหารร่วมกันว่าในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันต้องแบ่งเป็นทั้งระบบนิเวศ ทั้งการอุปโภคบริโภค ต้องมีความสมดุล แล้วก็ทำยังไงให้มันเกิดความยั่งยืนต่อไปในอนาคต ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นที่ยอมรับของกลุ่มชาวบ้านรวมทั้งท้องถิ่นว่าเรามาดำเนินการแล้วเนี่ยได้ผลเป็นที่น่าพอใจทางท้องถิ่นเนี่ย เขาก็ยินดีที่จะรับมอบโครงการนี้ไปดำเนินการต่อแล้วนะครับ
เพราะน้ำคือชีวิต 20 กันยายน วันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ